อ้าวสวัสดีค่ะมื้อนี้มารอตลาดแลงเด้อค่ะ มาเจอเพิ่นขายกระอย่างก็กระทงติให้เด็กน้อยติ
ครับผม
นี่เป็นกระทง การฝีมือใบตองนะคะอันนี้ขายอย่างไรคะเนี่ย
ใบตอง อันนี้มัน50 บาทครับ
50 บาทแม่นบ่
ครับผมตามไปเนี่ย
อันนี้อันละ 50 บาทเนาะอันละอันเล็กอันเท่าไหร่คะ
อันเล็ก มีแค่25ครับ
25 บาทอันนี้25เนาะ
ครับผม
แล้วอันนี้มีแผ่นกล้วยขายน้ำติ๊กคะนะ
ครับผม
แผ่นกล้วยนี่เท่าไหร่10 บาท
10 บาท7 บาท5 บาทข้างหลัง3 บาทครับ
จ้าอ้าว ขายจะขายอันนี้ขายนะคะพ่อค้ามาขายกระทงก่อนงานลอยกระทง1 วันนะคะสนใจติดมาซื้อได้นะคะที่หน้าวัดสะเกตนะคะ พ่อค้าสวัสดีค่ะมาขายทุกวันไหม
เพิ่งมาครับผม
จนถึงงานลอยกระทงเนาะ
ครับผม
จ้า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 
ต่าง จะมีตาปูตาปูจะมีดอกพุธ มีทูบ ชุดนึง อันนี้เอาไหม
เมื่อกี้ชุดเท่าไหร่นะ
อันนี้เป็นชุด20 บาท
โอ้ยขายถูกเด้อพ่อค้าขายถูกอยู่หน้าวัดสะเกตนี่เด้อค่ะนี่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  ผู้ใดสนใจผ่านไปมาอุดหนุนเพิ่นเด้อค่ะ ซื้อมือนี้ขายถูกเด้อมืออื่นแพงเด้อค่ะ
แม่นแล้วมืออื่นแพง
มืออื่นแพงเด้อค่ะอ้าวเอากระทงมาให้อันหนึ่งสิจะโฆษณาให้ถือยกมาใส่มือให้หน่อยเร็ว โอ้โอ้โอ้
อ๋อยังไม่ได้ใส่ดอกไม้ครับ
เอาสวยๆมาสวยๆมาขายจ้าขายขายนะคะนี่
ครับผม
ฟินแลนด์ไทยการ์เด้นมาขายช่วยพ่อค้าขายกระทงนะคะขายจะขายอยู่หน้าวัดสะเกตนะคะใครสนใจมาอุดหนุนได้นะคะนี่30 บาทไม่ต้องไปทำให้เสียเวลานะคะแค่20ก็มีนะคะซื้อไว้เลยนี่มีลูกค้ามาด้วยนะคะนี่สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
ซื้ออย่างนี้สะดวกดีเนาะ
จ้ะ เนี่ย
เราไม่ต้องไปนั่งทำเนาะ
จ้ะเพราะว่า
สวยๆเนาะค่ะ
บ่ต้องได้ไป
บ่ต้องไปเฮ็ด
<laughs> เข้าไปในป่า
แมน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 ค่ะเว้าลาวเฮานี่นะเนาะเฮาคนลาวเนาะ
จ้ะบ่ละเราให้ลม
อ้าวลาวไทยลมกับเว้าลาวเนาะเว้าไทยมันบ่ สะดวกเนาะนี่นะคะ30 บาทเด้ออ้าวพ่อค้าคืนไป จ้าเห็นไหมลูกค้าคนนี้ก็สนใจ
ช่วยดีนะ
นี่พ่อค้าขายกระทงอยู่ตรงนี้นะคะมีลูกค้า2 ท่านนะคะมาอุดหนุนนะคะ
รูปนี้แขน
อันอย่างก็ครับ
ยังใช้ชีวิตยังไม่ ผ่านนั้นเลยเป็นตาเป็นปู่แล้ว
อ้าวโอเคนะคะขอบคุณนะคะพ่อค้าค่ะพ่อค้าค่ะ อยากฝากว่าให้เชิญชวนคนมาซื้อกระทงให้หน่อย สนใจมาซื้อ ตรงนี้
ครับ
พ่อค้าก็พูดไม่เก่งนะคะไม่เป็นไรค่ะพ่อค้ากะว่าบ่เก่งเด้อค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลุงคมค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลุงเสน่ห์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ลุงเสน่ห์กับลุง คมนี่ขับสามล้ออยู่หน้าเซเว่นแมนบอก
ครับผมแม่
ครับผม
อ้าวแล้วทีนี้เวลาลูกค้ามาหรือว่านักท่องเที่ยวมานี่สนใจนี่มาติดต่อ
ติดต่อ
ให้ตรงมาที่หน้าเซเว่นเลยบอกคะ
ครับผม
ครับผม
แล้วเบอร์โทรของลุงคมล่ะคะ
0865897116 ครับ
โอเคค่ะของลุงเสน่ห์ล่ะคะ
0894378798ครับ
โอเคค่ะ ถ้า แขก ถ้านักท่องเที่ยวมานะคะถ้าหาสามล้อไม่เจอนะคะหรือไม่สามารถจะไปหาได้ที่ไหนให้ตรงมาที่เซเว่นนะคะ
ครับนักท่องเที่ยวมาครับ ครับ
แล้วก็เบอร์โทรของลุงคมแล้วก็ลุงเสน่ห์ก็อยู่ตรงนี้นะคะ
ครับรับประกันนะครับเรื่องราคานะครับรับประกันครับไม่โกงไม่กินนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ แล้วก็บริการเป็นกันเองเนาะ
บริการเป็นเองเลยครับ ครับ
โอเคค่ะ อันเห็นอยู่นู้นนะคะข้างหน้าไกลๆก็ภูทับเบิกนะคะ ของอำเภอหล่มเก่านะคะ สวัสดีค่ะวันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> เจอกันอีกแล้ว
ไม่ไป แล้ววันทุ่งไม่เห็นไปเต้นเลยมั้ย
วัดทุ่งไม่ได้ไปเลยค่ะ
หรืออ๋อแล้วมาขายอะไรคะเนี่ย
วันนี้ไม่ได้ไปจริงๆ ขายข้าวโพดมะม่วงเนี่ย
อ้าวเอา ขายจะขายบอกสิ
ขายจ้า
อ้าวขายจะขาย
ขายจ้าขายข้าวโพดต้มค่ะ
มาอุดหนุ นแม่ค้าหน่อย
ค่ะอุดหนุนแม่ค้าหน่อยนะคะอยู่หน้าวัดสะเกตค่ะ
จ้าขอบคุณมากนะคะ
ขายข้าวโพดต้มค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวมื้อนี้มาโลตลาดแรงอีกเด้อค่ะเนี่ย
ปลาส้ม
ไปทำบุญไปเต็นท์วัดทงมาแล้วก็มาเลยมาซื้อกับข้าวซองแห้งค่ะ นี่เพิ่นมีของกินของยากเยอะแยะไปหมดแล้วค่ะสวัสดีค่ะแม่ค้าค่ะสวัสดีค่ะจ้าจ้า ขายดีไหมเอ่ย สวัสดีค่ะยายกงใช่ยายกงไหมขายดีบ่มื้อนี้ไส้กรอกอะ จ้าจ้า ขายดีบ่จ้าจ้าจ้า อ้าวตรงนี้ไหมคะไส้กรอกอยู่ตรงนี้เด้อค่ะ อ้าวค่ะไป ฟ้อนไปรำไปทำบุญกินทานแล้วก็มาเลาะเบิงตลาดแรงเด้อค่ะนี่ตลาดแรงลมเก่านะคุณมีอย่างขาย ตลาดแรงนะคะ
มาทำบุญกฐิน
จ้า สวัสดีค่ะคุณป้าสวัสดีค่ะ วันนั้นเอาลาบเป็ดให้อร่อยจังเลยเดือนที่แล้วยังจำได้อยู่เลย
โอ้มาอีกนะ
มาอีกค่ะ
แล้วไปวัดไหนไปกฐินวัดโนน
เอากฐินไปทั้งวัดสะเกตนี่ สวัสดีค่ะแม่ค้า ขายดีไหมเอ่ย นะ นี่อาหารแรงบ้านเฮาเด้อค่ะ นี่ มาแล้วมาแล้วมาทายให้เบิงอีกเด้อค่ะตลาดแรง คืออีเหมิดบุญเหมิดทานแล้วเนาะคนก็อีได้ขายของกันหรอกเนี่ย
ฟางไปกินไอ้นั้นกันลองทาน
ฮะ แมนเห็นเพิ่นจมอย่างนั้นก่อเบิ้งกันตั้งปิดกันตั้งหลายร้านก่อสวัสดีค่ะแม่ค้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ค้าอันนี้อันอย่างคะเนี่ย
อันนี้เป็นข้าวลืมผัวค่ะ
ข้าวลืมผัวหรือกินแล้วลืมแท้ป่ะละ
ข้าวเหนียวลืมผัว กินแล้วรักกันค่ะ กินแล้วยิ่งรักกัน
นึกว่าลืมรับ ถุงเท่าไหร่คะถุงเท่าไหร่คะ
ถุงละ 60ค่ะ
60ซื้อ2ถุงเลย
ค่ะ
จะเอาไปหมากินนะคะ
ค่ะอร่อยค่ะ
จ้าแล้วมาแล้วตำมาขายทุกมื้อหรือว่าสี่มาคะเนี่ย
ค่ะ สี่มาค่ะ
สี่มามีทุกมื้อปะคะ
มีทุกมื้อค่ะ
จ้าอยู่ตรงนี้แม่นบ่
ค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ้าว ยกหน่อยขายจะขายบอก 60 บาท
ขายค่ะ60 บาทค่ะ
ค่ะสนใจมาซื้ออยู่ตรงนี้นะกลางตลาดนะคะ
ค่ะสนใจมาซื้ออยู่ตรงนี้นะคะ กินแล้วไม่ได้ลืมผัวนะคะ กินแล้วรักกันนะคะ
โอเค
ค่ะ ไม่เชื่อก็ลองดูนะคะ
ค่ะจ้าจ้าต้องซื้อถ้ามาซื้อวันนี้2มื้ออื่นต้องมาซื้ออีก3นะคะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ซื้อสองพรุ่งนี้จะมาซื้ออีกสามค่ะ
จ้า
เพราะว่าอร่อยแล้วก็ติดใจค่ะ
<laughs> ค่อยกะสิลืมผัวนะเนาะตาย สวัสดีแม่ค้าขายอย่างค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าอันนี้อย่างคะ
หมกไข่มดแดง
หมกไข่มดแดงแดงมดไข่หมก เบากับประสัตเนาะหมดค่ะ แล้วก็หน่อไม้ดิโอ้หน่อไม้ไรเนาะ เห็นปะ
แม่นค่ะ
อ้าวหน่อไม้ไรก็คือหน่อไม้ไร่แล้วก็เป็นหน่อไม้ให้บ้านเฮาเนี่ยเนาะถุงเท่าไหร่กันเนี่ย
20 จ้า
โอ้ 20เนาะแกงใส่ผักมันเยอะมันแยะแล้วมีเวลาแกงมาแล้วเขาก็เซิน
แพงนะคะ
แล้วสิไปให้ไปกินงานลอยกระทงอีกก่อนเนี่ยแล้วไหวบ่แล้วเนี่ย โอ้เป็นตาเซฟจัง
ตามถุง50ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวคิดเบิ่งก่อนเด้อ อ้าว ขายจะขายถุงละ20 บาทนะคะ มีหน่อไม้ไร่นะคะหน่อไม้ไร่ที่ตลาดหล่มเก่านะคะหน่อไม้ไฮเนาะหน่อไม้ไฮเนาะ
หวาน10 บาทอร่อยนะคะ
อ้าวนี่ค่ะตลาดหล่มเก่ายังเหมือนเดิมนะคะตลาดหล่มเก่า100 ปีนะคะ นี่ อันนี้หม้ออย่างคะเนี้ย หม้อต้มจืดนะคะอ้าวตลาดหล่มเก่าถ้าอยากกินต้มจืดฮ้อนๆให้ตรงมาตรงนี้เด้อค่ะเพิ่นใส่หม้ออุ่นๆไว้ฮ้อนๆแล้วก็ถุงเท่าไหร่คะเนี้ย อ้าวบ่แพงเด้อ30 บาทนะ นี่ แกงขี้เหล็กแกงยอดมะพร้าวเนี่ย โอ้ยจะสู่ไปเฮ็ดเธอมันเสียเวลาจะมาซื้อกินนี่30 บาทก็อิ่มแล้วเมื่อวานนี้ ซื้อแจวไป10 บาทซื้อข้าวเหนียว10 บาทไส้กรอก10 บาท
อิ่มแล้วใช่ไหม
แล้วก็นึ่งผักอีก10 บาท
แค่นั้นก็อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วค่ะ
ขนมอร่อยนะคะทำใหม่
จ้า อันอย่างก็ค่ะ
ขนมหวานค่ะ
ขนมหวานอันน่าขนมหวานนี่ก็อ้าว
10 บาทข้าวเหนียวลำไยค่ะ
ขนมหวานนี่ก็10 บาทเองนะคะ
ข้าวเหนียวลำไยอันนี้ทับทิมกรอบค่ะ
กะทิกรอบเนาะ โอ้แม่ค้านะอ้าวมาช่วยอุดหนุนแม่ค้าหน่อยนะคะ
กี้ขนมนึ่งขนม
ขนมใหม่ๆสดๆนะคะจ้า
เปี๊ยะใหม่ๆตลาดโลรสแซ่บค่ะ
จ้า
เชิญนะคะ
โอเคครู
มีชั้นมีครู มาเดี๋ยวนะเดี๋ยว
นี่มา ซุปมักมีเด้อค่ะมื้อนั้นก็ซื้อเพิ่นไปกิน นี่ คุณยายขายซุปมักมีเหมือนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะเคยกินประจำนะคะนี่อยู่ตรงนี้ค่ะแม่ค้า นี่นะคะตลาดแลงนะคะนี่ ตลาดแลงหล่มเก่านะคะ
โอเค ตั้นของหลัง บ่ได้แม่
ฟินแลนด์ไทยการ์เด้นค่ะ
แลนด์ไทยการ์เด้นไหม
จ้าเข้าไปดูได้เลยนะคะ นี่ตับ อ้าวสวัสดีค่ะแม่ค้าวันนี้มาขายอะไรเอ่ย
ขายปลาหมึกสด
ลูกชิ้นเหรอคะนี่ไม้เท่าไหร่คะ
ไม้ละ10กับ25ค่ะ
ไม้ละ10แล้วก็25นะคะนี่ถูกๆนะคะตลาดหล่มเก่าของเราเด้อเนี่ย ดูน้ำจิ้มหน่อยสิน้ำจิ้มโอ้โหป้าซีฟู้ดเนาะ อ้าว ผู้ใดสนใจย่างมาท้ายๆตลาดเด้อค่ะเพิ่นไข่ ปิ้งปลาหมึก อยู่ ตัดท้ายๆตลาดเด้อค่ะอยู่ป้าตลาดนี่บ่เห็นต้องมาเดินมาท้ายๆนี่มีของดีเด้อจะกินปลาหมึกปิ้งนะคะ แล้วก็มีร้านไก่นะคะร้านไก่อยู่ตรงนี้นะคะ ร้านน้ำอยู่ตรงนี้นะคะร้านน้ำนะคะอ้าวมาสุดต้องย่างมาให้สุดซอยเด้อค่ะผู้ใดอยากกินต้มแซ่บหมูอยู่ตรงสุดนี้เด้อค่ะนี่มาตรงมา
ยำลาบน้ำตกหมู
ยำลาบน้ำตกหมูอันนี้ขายเท่าไหร่คะเนี่ย
30ค่ะ
30 บาทคือขายถูกเลยละ
50มีค่ะ
ติโอ้50มีนี่ 30
50 30ค่ะ
30
ขอบคุณค่ะ
จ้านี่แม่ค้านะคะขายอยู่ตรงนี้ร้อนๆนะคะ
กำลังตักอยู่เลยร้อนๆ30
อ๋อ 30เนาะ
50จ้า ค่ะน้ำตกหมู
จ้าน้ำตกหมูอยู่ตรงนี้เด้อค่ะท้ายตลาดเด้อค่ะให้เดินเลยมาจากน้อยเด้อค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เลาะมาเรื่อยๆมีสินค้ามีอาหารเยอะแยะไปหมดเลยนี่นะคะอยู่ตรงนี้ก็คือยำลูกชิ้นไม้ละ5 บาทนะคะซื้อลูกชิ้น1ไม้ก็ยำ2ไม้ก็ยำ10ไม้ก็ยำให้นะคะยำฟรีนะคะนี่มีลูกค้ามาสวัสดีค่ะลูกค้า
ค่ะ
มาทานประจำใช่ไหม
ประจำค่ะแล้วแต่โอกาส
อ๋อ แล้วแต่ <laughs> ประจำแล้วแต่โอกาสนะ ผ่านมาก็แวะมาซื้ออุดหนุนได้ไม่แพงเนาะ
ไม่แพง
5 บาทเนาะ
5 บาทค่ะมีเจ้าเดียวค่ะในหล่มเก่า
เจ้าเดียวในหล่มเก่าเนาะเดี๋ยวจะอุดหนุนเสียหน่อยเนาะ
จานไหมคะ
อันนี้ลวกจริงร้อนจริงนะคะลวกจริงร้อนจริงร้อนจริงเด้อเนี่ย
ค่ะ ฆ่าเชื้อ
ค่อยกระเว้าไทยเกมลาวมันนี้นะเนาะ
ยำร้อนๆพี่เผ็ดบอกคะ
ค่ะพอดีค่ะ ค่ะ40 บาท40 บาทนะคะ
เยอะ
เยอะขายอะไร ตียังบ่หมดเท่ติลาปลาที่หมกปลาบ่ แล้วยายลอยแกบ่มันได้มาขายบ่
ขายน้ำมัน
โอ้ขายน้ำมันนี่อันนี้ลาบปลาหมกปลาลุง ตองเด้อค่ะ
ถ้าชอบถ้าติดตามให้กดไลค์กดแชร์ฟินแลนด์ไทยการ์เด้นครับผม
โอเค ขอบคุณค่ะ